ตอบเขาบอก ครับผมตอบแล้วครับสายทางนี้ ซ้าย จุดขำเอาโดนยิงไปดิ ห้ามแซงครูฝึกเวรกรรมผมไปเดินแซง ผมจะโดนเป็นนี่เนี่ยปีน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 โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยตอนนี้ผมได้เอ้า แกจะมายิงฉันอีกเลยเนี่ย เป็นตำรวจแล้วนะ
ไปดูว่าพี่ต้นจะรอดไหม กับการฝึกตำรวจ กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ต้นหน่อย อีก
เรามาสมัครทหารอ๋อไม่ใช่ตำรวจตำรวจ ตำรวจสิตำรวจสิไม่ใช่ทหารคนในแชทดูเดือดเผ็ดมันกันเลยนะนี่ตำรวจก็ตำรวจไง หรือส้มตำอา ผิดอะไรด้วยเจ้าหน้าที่อะไรเองมาผิดแล้วหนุ่ม ผิดไร เราจะมาสมัครตำรวจแล้วพิมพ์ผิด <laughs> ผมบอกจะมาสมัครทหารเวรครับ จะได้สมัครหรือยังเนี่ยฮัลโหลเองจะมาเป็นทหารไง ตำรวจไง บอกผิดบอกผิดโอเค เข้าไปได้เลยเหรอมาพรุ่งนี้ตอนเย็น ตอนนี้ไม่ได้เหรอครูน่าจะเยอะตอนนี้ ไม่มีครูพี่ไปเรียกมาไม่ได้อ๋อ นายฝึกเราไม่ได้เหรอ <laughs> ครูไม่อ่อนสักคน นายทำไมฝึกไม่ได้เสียงปืนเต็มมีคนดื้อวิ่งเข้าไปนะท่านผู้ชมน่าจะห้ามเข้านะเราว่านายฝึกได้ นายเคยผ่านการฝึกนายน่าจะรู้นั่นรู้นี้ครูฝึกได้ชื่อสีเขียวปิดปีปิดปีปิดอะไร <laughs> นี่เข้ามาเขาบอกเข้ามาเขาบอกประกาศฝึกแล้วไปเขาบอกเฮ้ยฉันจะได้เป็นตำรวจละหล่อเนี่ยโอ้ my god ไปไหนอะ <laughs> ไปไหนอะแกโอ้ไม่ฉันไม่นึกไม่ฝันว่าฉันจะได้มาฝึกตำรวจในแมปนี้เลยไปไหนต่อประกาศฝึกพลเรือนเข้ากลุ่มแล้ว2/3ไปใส่ชุดมาเอ้าใส่ชุดไม่เป็นผมใส่เดียวเป็นอย่างเดียวเข้าใจเปล่า ฮะพี่ทหาร เดี๋ยวเขาบอกให้ไปใส่ชุดโอเคโอเคชุดนี้ป่าวะนี่ไงชุดโอ้ไม่ใส่หมวกแก๊ปด้วยเหรอเนี่ยท่านผู้ชมดูดีเดี๋ยวผมจะมาฝึกทหารในแมปนี้โอ้ไม่ใช่ทหารดิตำรวจดิโอ้ไม่เปลี่ยนชุดแล้วเหรอเนี่ยโอ้ my god เริ่มแล้วเหรอถ้าตำรวจใหม่มาแล้วเดี๋ยวเขาเข้าแถวกันยังไงวะเนี่ยนี่ไงมันจะมีจุดยืนอยู่นะท่านผู้ชมโอเครอตั้งนานเป็นชาติแล้วก็จะได้สมัครโอ้ไม่พี่นาสวยเดี๋ยวฉัน แล้วใครแกยิงใครโอ้ my god พร้อมแล้วพร้อมที่จะเป็นตำรวจประกาศฝึกพลเรือนเข้ากลุ่มแล้ว3/3 3คนเนี่ยนะอันนี้คือใครเนี่ยแกอะไรเนี่ยมาคุกเข่าอะไรนักเรียนนายร้อยตำรวจแล้วแกก็เป็นไล่ยิงคนที่มาป่วนอยู่ <laughs> นี่หมอบด้วยเว้ยเฮ้ยนายท่านมา สวัสดีนายท่าน ปิดรับพลเรือนเข้ากลุ่มแล้วเขาบอกมาเราจะมาฝึกพาเลท3พาเลท4คืออะไรอะองคลักษ์ขออนุญาตครับ <laughs> อะไรนะอะไรนะ บักปะเนี่ยนายท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การฝึกเป็นตำรวจใหม่ กระผมดิฉันโปรดเรียกกระผมดิฉันว่าครูหรือครูฝึก ครับครูเอา โอ๊กตอบครับก็ไม่ได้ ห้ามก่อกวนสร้างความวุ่นวายระหว่างการฝึก ห้ามนิ่งเฉยไม่ตอบสนองต่อการฝึกและละทิ้งหน้าที่หรือ AFK หากมีข้อสงสัยหรือต้องการพูดให้พิมพ์คำว่าขออนุญาต ห้ามกระทำสิ่งใดๆอยู่นอกเหนือคำสั่งฉันอ่านไม่ทันแล้วทุกครั้งที่ครูฝึกถามนักเรียนต้องตอบรวดเร็วและสุภาพ ทราบครับผมตอบครับแล้วที่เหลือทำไมแกไม่พิมพ์ล่ะกว่าจะได้ฝึกเดี๋ยวพวกแกอย่าล้อเล่นนะเว้ยการที่เราจะเป็นตำรวจได้ดิเราต้องใช้ความพยายามและความจริงจังมากๆนะเห็นไหมครูฝึกพี่หนวดเข้มของเรานี่น่าจะเป็นคนที่เคร่งครัดมากๆเลยตอบเขาบอก ครับผมตอบแล้วครับ ครับครับไหนลองพิมพ์ ครับฟู <laughs> จะโดนด่าเปล่าเอ้ยเอาปืนจ่อเลยเหรอเฮ้ยใจเย็นดีฝึกอะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาเพิ่งมาฝึกใหม่อะแกเอาปืนไปจ่อเขาเลยเหรอ เมื่อไหร่จะเลี้ยงฝึกครับฮะ ทหารสองคนมานั่งคุยกันอะไรวะเนี่ย เลี้ยงฝึกเมื่อไหร่จะเลี้ยงฝึกแกจะเลี้ยงอะไรแกฝึกก่อนเนี่ยผมต้องเงียบๆและสุภาพไว้นะทุกคนต้องฟังครูฝึกเข้าใจไหมพี่น่าสวย เขาถามว่าเลี้ยงฝึกแกอะไร What ครูฝึกถึงกับ What เลย รอนะท่านผู้ชมรอมานานแสนนานกว่าเขาจะประกาศฝึกตอนนี้มีตำรวจใหม่ข้างนอกไม่รู้ว่าสร้างความวุ่นวายอะไรกันหรือเปล่ารู้จักซ้ายหันขวาหันไหม รู้ครับเอ้าพิมพ์ว่ารู้ครับก็ไม่ได้โดนเซ็นเซอร์ รู้ ลืมแล้วค่ะเอ้า ลืม โอเค ซ้ายหันหันไปทาง90องศาเขาบอกกึ่งซ้ายหันหันไป45องศาสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมโดนเซ็นเซอร์ทั้งนั้น กลับหลังหันหัน180องศาหันตามเข็มนาฬิกาหรือหันทางขวาหน้าหันหันมาหาครูฝึกนี่เป็นไงการฝึกแบบละเอียดนะท่านผู้ชม เราจะมารอดูกันการหันใช้การวิธีการซูมจอเข้าอาทิเช่น นี่ เป็นไงเขาทำให้ดูเป็นตัวอย่างทราบ ครับอีกคนซ้ายสุดเนี่ยไม่ตอบอะไรเลยแล้วมันกดท่าทางหันอะไรตรงไหนมันไม่ต้องหันเองเหรอซ้ายหันนี่ไงซ้ายหันทำเหมือนได้ยินเสียงไมค์เขาเปิดวะมันเขาเปิดเสียงไมค์เอาทำดิพวกแก ผมหันอยู่คนเดียวในตอนนี้1 2 3เตือนครั้งที่1เอาอย่าบอกนะที่เหลือไม่ทำกันนะเอาที่เหลือไม่ทำกันนะผู้ชมอย่าบอกนะ <laughs> เหลือผมฝึกคนเดียวเนี่ยไม่ได้นะฉันจะดูเหงาขึ้นมาทันทีนะแล้วแกเป็นหน่วยรบอะไรวะนั่นซ้ายหันอ่ะฉันหัน2รอบแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาหันอะไรเนี่ยน่าสวยอันนี้ก็สั่ง2รอบแล้วนะท่านผู้ชมนะ ทำไมก็หันเดี๋ยวทำไมก็หันไม่เหมือนผมอ่ะดูแล้วปวดหัวแทนเลยครับขวาหันเหรอขวา <laughs> น่าสวย ไม่ผมฟังเขาสั่งตั้งแต่อันแรกท่านผู้ชมเอาสรุปยังไงเนี่ยฝึกอันแรกยังไม่ผ่านเลยนะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ได้ไหมครับรู้สึกว่ามันหันไม่พร้อมกันเลยพวกแกไม่ทำ ฉันทำอยู่คนเดียวเนี่ยกว่าพวกแกจะทำเนี่ยอีก2คนเนี่ยผมจะได้เป็นตำรวจหรือเปล่าอ่ะเขาสั่งละซ้ายทางนี้ ซ้ายจะหน้าสวยอันนั้นกลับหลังหันแล้วคนนู้นนน แกหันขวาทำไมหน้าสวยโดนยิงเนี่ย ครูฝึกหงุดหงิดแล้ว หนูขอลาออกได้ไหมคะ หันตามคนนี้เห็นไหมฉันหันถูกเนี่ย ได้ ฉันขำเอาโดนยิงไปดิ ต่อไอหัน เตือน2เอา เขาเตือนแกอยู่นะให้ทำดีๆนะอยู่เป้าเนี่ย แล้วทำไมแบบเขาไม่ฝึกกันนะผู้ชมแล้วคนรออยู่ข้างหน้าก็น่าจะมีอยู่นะเขาบอกกำจัดเลยไหม เรียบร้อยโดน sniper ต่อเลยครับนี่ไงคนรอฝึกกำลังมานี่ขยับอะไรขยับมาซ้ายโอ้ไม่ฉันเขินเหลือเกินคนดูฉันเยอะ มาละ กำลังนี่ อย่างเงี้ย ใช่ปะว่ากำลังหันผมไม่มั่นใจว่ะถูกหรือไม่
กลับหลัง
กำลัง แมป เขาบอกว่าตามเข็มนาฬิกากำลังหันต้องไปทางขวาเดี๋ยวผมไปทางซ้ายเมื่อกี้ผมผิด กลับหลังอ๋อกลับหลังมันกลับหลังอ๋อ ว่าผมไปหมุน180องศาผมฮะต่อไปอะไร ฮะกลับหลัง ปั๊บ ขวาหันโดนยิงแน่เลยฉัน ฮะอะไรนะไม่ได้ยินหน้าหัน ต่อไปครูจะสอนเรื่องการกระโดดตบ โดยกระโดดตบจะทวนคำสั่งทุกครั้งผู้ฝึกจะกระโดดตบ10 ครั้งทวนให้นักเรียนพิมพ์ตามว่ากระโดดตบ10 ครั้ง กระโดดตบ10 ครั้งอาทิเช่นก่อนที่จะเริ่มฝึกนักเรียนมีข้อสงสัยอะไรไหมไม่มีครูขอเริ่มสั่งเลยถามครับโอ้ยสงสัย พิมพ์ด้วยหรอครับเอาโดนเซ็นเซอร์ พิมพ์ไปโดดไปหรอ อ๋อโอเคเขาให้พิมพ์แบบนี้โอ้ทำไมแกพิมพ์เร็วจังเลยกระโดดตบ10 ครั้ง ทำไมไม่ให้กดตัวเลขวะทำเขาบอก1 2โอ้โหฉันต้องพิมพ์ทีละอย่าง3 10กระโดดครบแล้วโอ้ my god ผ่านหลักสูตรการทดสอบร่างกายหรือยังครูแต่ด้านหลังผมนี่น่าสนใจมากท่านผู้ชมเป็น obby เปล่าวะด้านนู้นอะไรกันวะ <laughs> ผมมาฝึกอยู่คนเดียวแบบเงาๆนะผู้ชมตอนนี้ต่อไปดูครูฝึกเป็นตัวอย่างและจดจำอ่ะตรงละมันกดท่าทางตรงไหนอ่ะกดท่าตรงไหน S to S คือแถวหน้ากระดานเรียงเดี่ยว FLF คือแถว ตอนลึกกฎระเบียบจะมี3ข้อดังนี้เดี๋ยวผมมาอยู่นี่ดีกว่าห้ามเดินแตกแถวห้ามเดินเหยียบหญ้าห้ามเดินแซงครูฝึกห้ามพูดคุยหรือกระทำท่าทางนอกเหนือจากปกติปฏิบัติการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดทราบไปไหนต่อไปด้านนี้ฝึกใส่ชุดตำรวจผมต้องไปตามครูฝึกเหรอไปไหนครูฝึก ครูฝึกหน้าโหดของเราอย่าบอกนะมีการยิงปืนอะไรด้วยแล้วผมจะรู้ว่าที่เขาตามระเบียบพักอะไรมันกดท่าทางยังไงตรงไหนวะท่านผู้ชมผมไม่มีช่องกดท่าทางเลยตอนนี้หรือต้องรอเขาบอกอะไรหรือเปล่าสำนักงานจเรตำรวจแห่งชาติมาแล้วมาเฮ้ยห้ามแซงครูฝึกเวรกรรมผมไปเดินแซง ผมจะโดนเป็นได้เนี่ยมันกดท่าทางตรงไหนครูมันมีแต่ช่องว่างหน้าจอผมเนี่ยยินดีเข้าสู่ฐานทดสอบสมรรถภาพร่างกายโดยให้นักเรียนข้ามไปยังจุดสุดท้ายภายในระยะเวลาที่กำหนดก่อนจะเริ่มปฏิบัติครูจะบอกกฎระเบียบการทดสอบสมรรถภาพร่างกายก่อน กฎการทดสอบสมรรถภาพร่างกายมีทั้งหมด5ข้อดังนี้ ข้อ1ด่านมีเวลา150วินาที ข้อ2อะไรห้ามข้ามสิ่งกีดขวางใดๆหากไม่ได้รับอนุญาตจากครูฝึก ห้ามวิ่งลัดหรือกระโดดอะไรอ๋อโอเคห้ามถือว่าทุจริตเมื่อเสร็จแล้วห้ามกระโดดลงมาเข้าแถว STS ด้านล่างเอ๊ะโอเคเขาบอกให้ทำละ ปีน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 โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอันแรกก็ตกเลย เป็นกรรมแล้วท่านผู้ชม เออไปได้แล้ว กี่รอบ8 ล้านรอบโอ้โหดิตำรวจอะไรวะเนี่ยครูฝึกอยู่ไหนวะ ฝึกแล้วจะรออยู่น้ำมันเห็นไหม ครูฝึกนี่เป็นคนหรือ NPC วะ โอ้อับบี้ท่านผู้ชม ฝึกคนเดียวนะที่เหลือก็ไม่รู้เหมือนกัน หัวนี้ ผมว่าไอ้ไม้ห่างๆนะยากกว่าอีก ไปไหนต่อโดดลงเลยไปเนี่ย โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับผมไม่ได้โกงนะครับทำไมเพื่อนฉันลาออกกับเพื่อนร่วมทางฉันอุตส่าห์เขาจะเปิดให้ฝึกแล้วเขามาวันทยาหัดอะไรวะเนี่ยไปยืนข้างหลังครูเขาบอกอ๋อผมผิดเหรอจะอุ้ยเกือบแล้วเกือบโดนแล้ว ถ่ายรูปแกยังมีอารมณ์มาถ่ายรูปอีกเหรอ อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ป่ะเฮ้ยตอนนี้ผมได้เอ้าโดนยิงแล้ววับมานี่โอ้ไม่ตอนนี้ผมได้เป็นตำรวจเต็มตัวแล้วเหรอเนี่ยนี่ไงเป็นตำรวจแล้วกดท่าทางได้วะ นั่นน่าจะมาใส่ชุดตำรวจนะท่านผู้ชมไงอันนี้ชุดผู้หญิงชุดผู้ชายชุดผู้ชายเขาบอกให้เลือกทรงผมได้เอาผมไหนดีวะโอ้ไม่ฉันได้เป็นตำรวจแล้วเหรอเนี่ยแล้วผมมันไม่ใส่ให้ฉันนะ ส่วนหมวกแบบไหนอะเปเล่2นับจากขวาอันนี้ แน่นอน เดินออกไป ไปไหนไปนี่เหรอไปได้ต่อ เอาฮัลโหลออกมาดิครูฝึกเอาออกไปไหนอะเอาครูฝึกเอาได้ไงมาส่งผมฉันจะอัปเดตแล้วเดินออกไปจากนี่เหรออันนี้คือได้เป็นตำรวจแล้วใช่ป่ะออกไปไหนครูฝึก ครูฝึกผมไปไหนเดี๋ยวจะมากลมกลืนกับพวกนี้ได้ไหมเนี่ยอ๋อนี่เป็นเขตการฝึกเขานี่หว่าท่านผู้ชมเข้าไม่ได้ครูฝึกผมหายแล้วฉันยังไม่ได้ไปวิดพื้นไม่ได้ไปอะไรกับเขาเลยนี่นี่คือเข้ามาได้ป่ะเข้าไม่ได้วะครูฝึกฉันไปไหนวะเนี่ยนายท่านนายท่านครูฝึกผมหายไปไหนไปหน้าค่าย ไม่รู้ฝึกเสร็จแล้วเหรอแกจะมายิงฉันอีกเหรอเนี่ย เป็นตำรวจแล้วนะไม่รู้เขาบอกเอ้า แล้วที่เหลือนี่เขาฝึกอะไรกันเนี่ยครูฝึกผมก็หายสรุปผมก็ได้เป็นตำรวจไม่ต้องอะไรเลยนะผู้ชมตอนนี้ก็แค่ทดสอบร่างกายกับกระโดดตบได้เป็นตำรวจสมใจปรารถนามาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะใครชอบฝากอะไรก็แชร์กับ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายสำหรับความฝันกับการเป็นตำรวจในแบบนี้ผมก็ได้เป็นแล้วนะโอเคไปแล้วครับผมโอเคไปเร็ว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 